สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะเจอกันกับดีเจต่อตระกูลกันอีกแล้วนะครับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับต่อตระกูลในช่วงที่เป็นวัยรุ่นนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหกินเยอะมากอยากจะเพิ่มน้ำหนักแต่กินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ไม่อ้วนไม่เพิ่มสักทีในส่วนของน้ำหนักตัวนะครับจนมาถึงปัจจุบันก็จะมีบางช่วงเหมือนกันครับที่กินก็เยอะนอนก็เยอะแต่เอ๊ะทำไมร่างกายเรายังดูผอมแล้วก็น้ำหนักเราไม่เพิ่มสักทีอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนครับที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักหรือว่าต้องการอยากจะให้ตัวเองนั้นมีน้ำมีหนวดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนมาฝากกันด้วยนะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสาเหตุเกิดจากอะไรมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนี่ยอาจดูเป็นคำพูดที่ฟังดูแล้วน่าอิจฉานะครับเพราะหลายๆคนก็คงอยากจะมีหุ่นที่ดีกินเยอะแค่ไหนก็น้ำหนักเท่าเดิมแต่เชื่อเถอะครับว่าสำหรับคนที่เป็นโรคหรือมีอาการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนี่ยเขาอยากจะหายไวๆทั้งนั้นแหละนะครับหรือเลือกได้ก็อยากที่จะกินแล้วน้ำหนักขึ้นเหมือนคนอื่นๆนั่นเองเพราะการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนั้นย่อมหมายความว่าระบบภายในร่างกายของเรานั้นกำลังจะมีปัญหานั่นเองนะครับหลายๆคนนี่ก็เลยประโคมกินกันไปเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับกินกันเยอะๆกินแต่อาหารมันๆนะครับหรือว่านะครับงดการออกกำลังกายนอนอย่างเดียวเพื่อที่จะให้อ้วนขึ้นหรือว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นนั้นก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดปัญหาหรือว่ามีโรคอื่นๆตามมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูต้นตอของโรคนี้กันดีกว่านะครับว่าเออการที่เรากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนั้นมันน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรยังไงกันได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะครับให้ลองสังเกตตัวเองเลยนะครับผมว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรือเปล่าแถมยังถ่ายคล่องอีกด้วยประมาณว่ากินปุ๊บถ่ายปั๊บลำไส้ตรงซะยิ่งกว่าอะไรดีแบบนี้เขาบอกว่ามีโอกาสเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังสูงมากเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนรวมอยู่ด้วยนะครับต่อมาก็คือเป็นโรคเบาหวานนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแค่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเท่านั้นเองเนี่ยผลสรุปสุดท้ายอาจจะแจ็คพอตนะครับมาลงที่โรคเบาหวานก็ได้โรคนี้ต้องดูว่าเราปัสสาวะบ่อยด้วยไหมน้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็วหรือเปล่าเพราะร่างกายของคนเป็นโรคเบาหวานจะมีอินซูลินในเลือดมากทำให้เวลาได้น้ำตาลเข้าไปเนี่ยจึงเกิดการขับน้ำตาลทางปัสสาวะเลยต้องเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นนั่นเองและเกิดการที่มีอาการไตทำงานหนักตามมานะครับจึงทำให้ระบบกระบวนการเผาผลาญพลังงานเสื่อมตามไปด้วยข้อต่อมานะครับสำหรับใครที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับอาจจะมีอาการไทรอยด์เป็นพิษครับอีกหนึ่งสาเหตุที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนก็คือเรื่องของไทรอยด์นั่นเองหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักและก็ไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ โดยอาการไทรอยด์เป็นพิษนั้นนะครับเกิดจากระดับฮอร์โมนต่อมไร้ท่อในร่างกายที่ผิดปกติทำการกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ร่างกายใช้พลังงานมากเกินไปตื่นตัวตลอดเวลาทำให้ active และก็ร่างกายทำงานหนักโดยไม่รู้ตัวและกลายมาเป็นสาเหตุของการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนั่นเองโดยเราสามารถตรวจสอบภาวะไทรอยด์เป็นพิษได้จากการดูพฤติกรรมว่ามีการนอนไม่หลับท้องเสียง่ายตาโปนหรือหัวใจเต้นเร็วผิดปกติด้วยหรือเปล่าถ้าใช่ก็มีโอกาสเป็นไทรอยด์เป็นพิษสูงเลยทีเดียวต่อมาก็คือการกินอาหารคลีนนะครับจนขาดสารอาหารนั่นเองครับไม่ได้บอกว่าการกินอาหารคลีนนั้นไม่ดีครับแต่การเดินทางสายกลางย่อมจะดีกว่าเพราะบางทีเราเอาแต่กินอาหารแบบเดิมๆทุกวันจนร่างกายได้รับสารอาหารชนิดหนึ่งเต็มที่แต่กลับขาดสารอาหารชนิดอื่นๆไปด้วยเช่นกันบางคนไม่กินแป้งบ้างไม่ทานเนื้อสัตว์บ้างสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเพราะสารอาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการได้ไม่เพียงพอนั่นเองต่อมาก็คือคนที่ชอบออกกำลังกายอย่างหนักครับการออกกำลังกายไม่ได้มีแต่ประโยชน์อย่างเดียวเสมอไปครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมากเกินความพอดีหักโหมมากเกินไปออกกำลังกายนานเกินไปร่างกายของเรานะครับก็จะไปดึงเอาสิ่งต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปนะครับมาเผาผลาญนะครับแล้วก็ทำให้การที่เราทานไปเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนขึ้นเลยเพราะเรากินน้อยกว่าที่เราใช้งานไปนั่นเองซึ่งมันไม่ balance และก็ไม่พอดีกับการที่เรากินเข้าไปและก็ออกกำลังกายเท่าไหร่อะไรแบบนี้ซึ่งเราควรที่จะ balance กันระหว่างการออกกำลังกายการกินและการพักผ่อนน่าจะดีกว่าครับสุดท้ายที่เป็นปัญหามากๆแล้วก็แน่นอนว่าทุกคนจะต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยและก็ถือว่าเป็นสาเหตุอันดับแรกๆเลยก็คือว่ามีพยาธินั่นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่หลายๆคนคงจะรู้กันดีว่าการที่เรากินเท่าไรก็ไม่อ้วนนั้นอาจจะมีพยาธิแฝงอยู่แล้วก็ดึงเอาสารอาหารต่างๆของเราไปหมดนั่นเองนะครับซึ่งพยาธิจะเข้าไปแย่งอาหารที่เรากินเข้าไปจนทำให้ร่างกายของเราไม่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่และก็เกิดเป็นปัญหากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนตามมาซึ่งคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสามารถสังเกตตัวเองได้ง่ายๆว่าท้องเสียบ่อยๆหรือเปล่าปวดท้องบ่อยๆหรือเปล่านะครับมีอาการคันที่บริเวณหูรูดนะครับที่ใช้ในการอุจจาระกันหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณมีพยาธิแต่จะให้ดีก็ลองที่จะไปให้แพทย์ตรวจอุจจาระดูพยาธิในลำไส้หรือว่าไปปรึกษาเภสัชกรเพื่อซื้อยาถ่ายพยาธิมาลองรับประทานกันดูครับนอกจากนี้นะครับใครที่มีอาการชีแฮนซินโดรมนะครับก็สามารถที่จะทำให้ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนได้ มันจะเกิดกับคุณแม่ที่มีอาการตกเลือดรุนแรงระหว่างคลอดบุตรนะครับ ส่งผลให้เลือดไปเลี้ยงต่อมใต้สมองไม่เพียงพอ ทำให้เนื้อบริเวณต่อมใต้สมองตายถาวร จนกระทบต่อการที่ฮอร์โมนของเราเนี่ยไปควบคุมส่วนต่างๆของร่างกาย มีผลทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย คิดช้า และร่างกายซูบผอมในบางรายต่อมาก็คือโรควัณโรคนั่นเองนะครับ วัณโรคเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างรุนแรง ซึ่งสามารถติดต่อกันผ่านทางอากาศได้โดยการหายใจ การจาม การไอ หรือการอยู่กับผู้ป่วยโรคนี้เป็นเวลานาน โดยจะมีอาการไข้ต่ำ รู้สึกเหนื่อยง่าย น้ำหนักตัวลดลง ซึ่งถ้ามีอาการที่ว่านี้ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีและอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ร่างกายของคุณสู้ผอมลงได้นะครับ นั่นก็คือเป็นโรคมะเร็งครับ เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายที่ไม่สามารถควบคุมการเติบโต หรือการตายตามธรรมชาติของเซลล์ปกติได้ ทำให้เซลล์ของร่างกายนั้นมีการโตหรือมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนเซลล์อย่างรวดเร็ว จนมีอาการก้อนเนื้อโตขึ้นโดยผู้ป่วยโรคดังกล่าวนั้นนะครับ จะมีอาการท้องผูกสลับกับท้องเสีย และในช่วง หก เดือนแรก น้ำหนักตัวของผู้ป่วยก็จะลดลงอย่างชัดเจน เอาละครับ ปิดท้ายด้วยพฤติกรรมนะครับผมที่เอามาบอกกันสำหรับคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังต่อไปนี้ดูครับ จะได้กลับมามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงสมส่วนกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือว่าคุณควรที่จะมีความสุขกับการกินนะครับ สำหรับคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน เหตุผลจริงๆแล้วอาจจะเพราะเราเจออาหารที่ไม่ถูกปากนะครับ ลองเปลี่ยนนะครับสถานที่การกินไปกินตามร้านอาหารดูบ้าง ลองเปลี่ยนเมนูอะไรต่างๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เราไม่เกิดอาการเบื่อหน่ายซ้ำซากและจำเจ สอง ก็คือทานผลไม้ให้มากขึ้นนะครับ ผลไม้นอกจากจะช่วยจิตใจผ่อนคลาย ร่างกายมีพละกำลังจากความหวานแล้วเนี่ย ความอร่อย แร่ธาตุและวิตามินในผลไม้ยังช่วยให้คุณนะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงกันอีกด้วยต่อมาก็คืองดเว้นเครื่องดื่มที่ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ นั่นก็คือชากาแฟน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆ เครื่องดื่มมึนเมาแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะครับ ที่จะทำให้นะครับเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนั่นเอง และสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ อันนี้ถือว่าได้ผลมากๆในหลายๆคนนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเป็นประจำนั้นนะครับ ร่างกายจะใช้พลังงานเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเราหิวและมีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้น ให้ลองขยับเนื้อขยับตัวบ้างนะครับ จะได้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีการใช้พลังงานไปและต้องการอะไรมาทดแทนด้วยการรับประทานเข้าไปเพิ่มเติม ก็เลยจะทำให้เราเกิดการอยากอาหาร ทานอาหารได้อร่อย และทานได้มากขึ้นกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าบทความนี้แล้วก็การรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนน่าจะมีประโยชน์ต่อใครหลายๆคนกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับหรือว่าอยากจะให้ดีเจต่อตระกูลนำเรื่องอะไรมาบอกกันนะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ดีเจต่อตระกูลลาไปก่อนสวัสดีครับ